Google Pixel เจ็ดเอ หลุดสเปคเผยกล้องเลนส์หลักนะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกับหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และการชาร์จแบบไร้สายที่ สิบแปด วัตต์ ชาร์จไร้สายเร็วขึ้นนะเนี่ยรุ่นเนี้ย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือรุ่นกลางตัวใหม่นะครับของ Google อย่าง Google Pixel เจ็ดเอ อ่ะก็ใกล้จะถึงงานเปิดตัวของเขาแล้วล่ะนะครับ ในงาน Google ไอ โอ ที่จะจัดขึ้นในเดือนนี้นะครับ นอกเหนือจากมือถือรุ่นเล็กแล้วเนี่ยเขามีกระแสว่าจะมีมือถือพับได้อย่าง Pixel Fold ด้วยอ่ะแต่คราวนี้เราคุยถึงรุ่นเล็กก่อนนะครับ เจ้าตัว Pixel เจ็ดเอ ตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED หกจุดหนึ่ง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลของ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเจ็ด นะ ชาร์จไร้สายถือว่ามาเป็นจุดไฮไลท์ของเขาแหละ ชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์นะครับ แบบไร้สายนะครับ ในส่วนของชิปเซตเป็น Tensor จี สอง นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้เนี่ยเน้นใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และราคาของเขาอยู่ที่ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ห้าพัน ก็เกินไป ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองมาหยอกเล่นนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Pixel เจ็ด รุ่นพี่เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นห้าร้อย บาท แตกต่างกันนิดหน่อยประมาณ สามพัน ได้นะครับ ก็ชั่งใจเอาดูเนาะว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวแล้วเนี่ยจะเข้าไทยไหม ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบ สั่งนำเข้ามามากกว่าสำหรับใครที่อยากได้นะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย